Maru shop รับกด game pass และรับฟาร์ม map AA ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เพจจริงผู้ติดตาม190,000เท่านั้น ร้าน StarBux รับกด game pass map ต่างๆ มีบริการเติม Robux กลุ่ม รับฟาร์ม map ต่างๆ ปลอดภัย 100%ใต้คลิปนี้เลย เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมกันด้วยกับผมวันนี้ก็อยู่กับ map ที่คนดูน่าจะแปลกตาแปลกใจนะผู้ชม เพราะว่าผมไม่เคยลงคลิปเกี่ยวกับ map นี้เลยนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีความหวังเล็กๆ น้อยๆของ map All Star X กันแล้วนะผู้ชม วันนี้จะมาบอกข่าวสารนะตามชื่อคลิปเลย และจะมาโชว์สปอยให้ดูด้วยว่ามีอะไรมาบ้างใน update ที่มันจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ คือเร็วๆนี้เนี่ยมันจะมีการปล่อยตัวอย่างมานะ คือตอนนี้ไอ้ฟุตเนี่ยประกาศมาอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าจะมีการแจ้งเรื่องการปล่อยตัวอย่างของเกม และก็เวลาเปิดมานะผู้ชม ก็ใกล้ละที่ใกล้เราจะได้เล่น All Star จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันผมว่าเราแฟนคลับ All Star เนี่ยก็เยอะพอสมควรเลยนะ กลัวว่าเปิดมามันจะไม่แป๊กอะนะคุณผู้ชมก็ลองดูกันว่ามันจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจไหมนะผมก็รอเล่นช่วงนี้กำลังซาซาพอดีเลยช่วงนี้มีแต่แบบปลูกผักคนดู ก็รอดูเหมือนกันว่าถ้า All Star X เปิดเนี่ย คนจะมีอะไรให้เราเล่นสนุกสนุกหรือเปล่า แล้วคนก็จะเล่นเยอะหรือเปล่านะครับแต่บอกเลยว่าแฟนคลับ All Star เนี่ยก็มีคนรอกันเยอะพอสมควรเลยนะ ตอนนี้เนี่ยใน Discord ของ All Star นะครับผมก็จะมีการประกาศจากพี่ฟุตของเรานะผู้ชมก็คือ การประกาศเรื่องการปล่อยตัวอย่าง update นะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะวันที่ 12 เนี่ยไอ้ฟุตเนี่ยเขาก็แจกเรื่องนี้มาครับจึงเป็นเหมือนแบบเป็นหน้าของตัวเกมมาคนดู เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์อันเนี้ยทิ้งไว้ใต้คลิปนะเผื่อคนไหนจะไปกดรูปดาวหรือกด favorite ไว้เผื่อจะเล่นอะไรนี่ไงคุณดู ถ้าสมมติว่า All Star เปิดมาปั๊บเนี่ย เราก็จะต้องเข้าลิงก์นี้ครับคือ Project X นั่นเองครับ เป็นลิงก์ของ map ของ All Star เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะผู้ชม ตอนนี้ Discord All Star เนี่ยก็จะมีการแจ้งของฟุตมาแล้วนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย เนี่ยฟุตเยเกอร์นะเขาก็แจ้งมาว่าตอนนี้character ตัวอย่างและก็มันจะมีการปล่อยเวลาของการเปิดแล้วก็gameplay แล้วก็mechanic ต่างๆของเกมด้วยนะ ภายในวันศุกร์นะผู้ชม Friday ของเขาก็น่าจะวันเสาร์บ้านเรานะผู้ชมถ้าแบบเป็นอ้างอิงตามเวลานะเขาบอกว่าประมาณวันศุกร์ถ้าบ้านเราก็น่าจะวันเสาร์นะก็จะมีการปล่อยตัวอย่างของ All Star อย่างเป็นทางการมานะ ก็รอดูเลยว่าวันเปิดเนี่ยมันจะไกลไหมหรือว่าเดือนนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้หรือว่าปีนี้หรือเปล่านะ แต่ก็ยังเชื่อใจฟุตได้ไม่ค่อยเยอะมากนะ แต่ถ้าฟังมาเนี่ยเหมือนว่าใกล้แล้วนะเพราะว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะผู้ชมก็ต้องรอดูว่าเราจะมีหวังในการเปิดหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้หน้าเกมก็มาแล้ว ถ้ามันยังไม่เปิดอีกนี่ก็แบบเหงาๆเหมือนกันนะผู้ชม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาโชว์สปอยของ All Star เล็กน้อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างและบอกเลยว่าเนี่ยอันนี้เป็นสปอยจากวงในเลยนะ บอกเลยว่ามันจะมีการ update ของ Solo Leveling มาด้วยนะ ในการเปิดของ All Star ครับคือเปิดมาปั๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนเกี่ยวกับเรื่องของโซโล่มาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสปอยล่าสุดเลยนะผู้ชมที่ฟุตเขาส่งมาเองนะ ผมสามารถเผยแพร่ได้เพราะว่ามันส่งมาเองนะครับผู้ชม ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้นะผู้ชมของเกม All Star X นะผู้ชมบอกเลยว่าล็อบบี้ใหม่เนี่ยสวยมากๆครับ คือความมันเหมือนกับ All Star ปกติเลยที่เราเคยเล่นอ่ะคุณดูจำได้ไหมล็อบบี้ All Star ที่มันเป็นตรงกลางนะครับ แต่เหมือนว่าจะมี texture เรื่องแสงเงามากขึ้นนะ อันนี้ก็น่าเป็นหน้าโหลดของล็อบบี้ All Star นะนี่ครับ จะมี All Star แล้วก็ All Star X นะครับ แล้วก็เป็นหน้าล็อบบี้นะ แล้วก็ยังมีคลิป Exclusive ด้วยก็ดูเป็นคลิปของการเดินเล่นในล็อบบี้นะผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ โอเคผู้ชมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างของล็อบบี้ใหม่ของ map All Star นะ คนดูคิดยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ คือมันดูเป็นเหมือน All Star ที่เราเคยเล่นมากๆครับ แต่ว่าจะมีการแบบเพิ่มแสงเงาเพิ่ม texture ให้มันล้ำสมัยให้มันเหมือนยุคนี้มากขึ้นนะครับ แล้วเห็นเขาบอกว่าจะมีประมาณ 2 โลก 3 โลกก่อนตอนเปิดเลยนะ คือเปิดมามี 3 โลกเลยปะผมกลัวว่ามันจะเป็น All Star เวอร์ชั่นแค่ปรับแสงเงาแล้วมีระบบใหม่มาเพิ่มเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันบอกว่าเปิดมาปั๊บเนี่ยอาจจะมีถึง 3 โลกเลยนะ คือเปิดมามี 3 โลกทันทีอะไรเนี่ย ก็จะมีประตูเนี่ยครับเห็นไหมคนดูเห็นประตูตรงนั้นไหมที่เป็น portal เนี่ย ก็จะมีประตูไปโลก 2 แล้วก็จะมีประตูไปโลก 3 ครับ คือกลัวมากว่าเปิดมามันจะมีคอนเทนต์ที่แบบเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์เดิมๆหรือเปล่านะ ก็เนี่ยเป็นล็อบบี้ใหม่นะ คนดูคิดยังไงบ้างกับล็อบบี้ก็ดูสวยดีนะ ก็จะมีประตูวาร์ปนะครับ คือทรงมันเหมือนโลกหนึ่งของ All Star สมัยแรกๆครับ คือตอนนี้โลกหนึ่ง All Star ตอนนี้มันเป็นแบบโถงใหญ่ๆเลยใช่ไหม มันไม่เหมือนอันนี้ อันนี้คือเวอร์ชัน All Star แบบจริงๆนะแบบเป็นโลกหนึ่งของ All Star เวอร์ชันแรกๆเลย ถ้าใครเคยเล่นเนี่ย ก็น่าจะเคยเห็นล็อบบี้นี้มาก่อนนะผู้ชม แล้วก็จะมีพวกโมเดลตัวละครแล้วก็ด่านต่างๆ ให้มาดูด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Discord ของ Reach All Star นะครับผมนี่ ก็จะมีเป็น story นะครับ หลักๆเลยน่าจะเป็น story เดิมๆที่เรารู้จักกันนะ อันนี้ก็จะเป็น story ของด่าน One Piece นะครับผมเป็นของอารองปาร์คนะครับผมนี่ก็จะเป็นด่านใหม่ครับของอารองปาร์คนะ ก็ดูด่านมันแคบๆอยู่นะคนดูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน คือมันมีสะพานตรงกลางใช่ไหมหรือว่าบ้านเราอยู่ตรงกลางอันไหนคือตรงไหนตรงทางเดินกันแน่ผมว่าอาจจะต้องเดินมาจากตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เดินเข้าบ้านหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านของอารองปาร์คนะครับ แล้วก็จะมีพวกสปอยต่างๆที่โดนลบไปด้วยนะ ก็มีด่านนารูโตะอะไรเนี่ยด่านเพนอะไรเนี่ย แล้วก็จะมีโมเดลตัวละครด้วยนะ คือยอมรับว่าโมเดลนี้ถือว่าสวยนะ คือ All Star เนี่ยคนดูถ้า texture ของโมเดลอะเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบประมาณ 2D มันจะมีพวกประมาณ 7 ดาวนะครับที่มันเป็นแบบ 3D อะนะคือตอนนี้มันก็มีพวกแบบ 2D 3D เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือ All Star แบบยุคปัจจุบันมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น 2D ประมาณนี้ แต่สมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบ 3D มีแบบความนูนขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ก็รอดูว่าโมเดลใหม่ๆเนี่ยมันจะสวยไหม อันนี้ก็เป็นโมเดลดราก้อนบอลนารูโตะอะไรเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ไอท่านไคโอนะครับนี่จะเป็นโมเดลท่านไคโอนะครับ แล้วก็จะมีพวกโกคูนะครับ เอเรนอะไรเนี่ยคนดูเอเรนอันนี้คือแขนขาดข้างหนึ่งด้วย แล้วก็มีพวกซูคุนงซูคุนะอะไรนี่ครับที่แทนนี่เขาส่งมานะเขาจะมีเอฟเฟกต์ตัวละครให้ดูด้วยนะ อันนี้ก็เอฟเฟกต์ของคิรัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวละครระดับ rare ป่ะคนดู เพราะว่า texture มันเป็น 2D แบบ 2 2 2D ปกติอะที่มัน paint นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโชว์เอฟเฟกต์นะครับสายฟ้านะของคิรัว ก็สวยอยู่นะคนดูใช้ได้เลยครับ นี่ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งให้เราดูนะครับ นี่ก็ยังมี spoil ไม่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านของ ด่าน Capsule City นะผู้ชมโหจำชื่อได้ไงวะ อันนี้ก็จะเป็นด่านของ All Star อีกอย่างหนึ่งครับ เป็นด่านของ Capsule City ก็คือเป็นเมืองของ All Star นั่นเองครับผม แล้วก็มี spoil แบบตัวละครเข้ามา มีด่านของนารูโตะนะที่เป็นด่านเพนนะครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับล่าสุดที่ spoil มาก็จะเป็นพวกตัวละครนะ ก็จะมีพวกโกคูอะไรเนี่ย โกคูแบบร่าง God อะไรนี่ครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับผมที่หลักๆเลยที่ All Star เขาปรับเปลี่ยนมาที่เขาเพิ่มเข้ามา เพราะว่ามันมีอันนี้มันมีระบบ PVP มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าแอดมิน All Star เขาบ่นถึงแวนการ์ดหรือเปล่านี่ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าไอตอนที่เขาโพสต์รูป PVP มาเขาบอกว่าต้องมีการปรับเรื่อง PVP หรือเรื่องระบบ เพราะว่ามันมีคนก๊อปของเขาไปนะ วันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยที่มันเคยบอกไว้แบบเฮ้ยเราอาจจะต้องปรับปรุงระบบ PVP หรือปรับปรุงใหม่นะ เพราะว่าเราเห็นเกมอื่นน่ะเอาแบบใช้ของเราไปแล้วหรืออะไรเนี่ยเอาแบบเนี่ย map อื่นเอาของเราไปอะไรเนี่ย ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนใหม่ อาจจะมีระบบใหม่ๆมากขึ้นนะครับ ก็มีระบบ PVP มีตัวละครมาเพิ่มว่าอุนคิโอร่านารูโตะอะไรเนี่ยที่มันมีเพิ่มเข้ามาครับผมนี่ก็พวกนี้เลยยูยูคาคุโชอะไรนี้อิจิโกะโมเดลบางอันก็เป็นโมเดลเดิมปะเพราะว่าเหมือนเดิมเลยนะนี่โจทาโร่โจนาธานอะไรเนี่ย นี่ตัวละครโมเดลก็เดิมๆเลยนะเนี่ยดราก้อนบอลนะครับผม แล้วก็อันนี้ล่าสุดเลยครับเมื่อวานเลยครับผมนี่ก็จะเป็นด่านของมารินฟอร์ดนะผู้ชมที่เราจะได้เห็นนะครับนี่เป็นด่านใหม่นะ Story มารินฟอร์ดนะครับมี 2 ทางเหรอมีบอสมา 1 ทางเอ้ยมีบอสมา 2 ทางนี้น่าจะบ้านปะประตูสีแดงนี่น่าจะเป็นบ้านเราใช่ไหมคนดู ประตูสีแดงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นบ้านเราไหมนะฮะ แล้วก็จะมีระบบบางระบบที่เขาบอกกันมาด้วยนะก็จะเป็นพวกระบบที่เราวางตัวละคร 2 ตัวแล้วมันจะแบบเหมือนมีท่า cutscene ต่อยกันอะไรเนี่ยคนดู ก็จะเป็นพวกแบบ cutscene เท่ๆอะไรเนี่ยที่แบบอยากให้เราเห็นมั้ง เพราะว่าเราไม่ได้เห็นอะไรมากนะครับ All Star นี่ก็ต้องรอดูว่ามันจะเปิดจริงไหมคือตอนนี้คือผมไม่ได้หวังอะไรมากหรอก คือหวังว่ามันจะเปิดแล้วกัน เพราะว่าคนดูก็รู้ใช่ไหมว่าอันนี้คือผมไม่ได้ตัดกำลังใจนะ น้องก็รู้อยู่ใช่ไหมว่ายุคนี้มันคนเบื่อเกมมันง่าย แล้วเกมมันมีให้เล่นเยอะมากๆครับ ก็กลัวว่าถ้า All Star เปิดมาแล้วแบบระบบเดิมๆ หรือว่าเด็กไม่ค่อยชอบ หรือว่าคนยุคนี้ไม่ค่อยชอบก็อาจจะตกได้ เพราะว่าสมัยนี้มันเปลี่ยน meta ไวมากเลยนะ มันเปลี่ยนเป็นผักปลูกผัก เป็นทุงทุงซากุระอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะ ถ้า All Star ยังเล่นแบบเดิมๆ หรือว่าระบบเดิมๆอยู่เนี่ยก็อาจจะแบบเด็กๆ อาจจะเบื่อได้ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีวิธีแก้เกมหรือดึงดูดคนเล่นได้หรือเปล่านะครับนี่ คือเห็นที่เขาบอกมามันจะมีแบบนี้ มันจะแบบสมมติว่าคนดูวางตัวละครที่แบบเชื่อมกันเช่นนารูโตะกับตัวละครโกนารูโตะกับซาสึเกะอะไรเนี่ย หรือโกคูกับเบจิต้าเนี่ย มันจะมีแบบ cutscene แบบต่อยกันอะไรเนี่ยแบบวางปุ๊บมันเป็น cutscene ให้เราดูอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นความเท่อีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะโชว์นะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ของ All Star ไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้วันศุกร์เนี่ยนะอาจจะได้เห็นตัวอย่างนะผู้ชมว่าตัวอย่าง All Star เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะใครที่เป็นแฟนคลับ All Star กดไลค์กันด้วยนะครับผมรอดูเลย
Stockholm lights, the Stockholm lights. Stockholm lights, the Stockholm lights. Stockholm lights, the Stockholm lights.